สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะฮะเรากลับมากันอีกครั้งกับ Car Dealership Tycoon นะฮะโดยที่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทดสอบในการใช้ตัวรถคันใหม่กับการฟาร์มเงินนะฮะซึ่งการรีวิวในคลิปที่แล้วเนี่ยจะเป็นพวกรีวิวประสิทธิภาพของตัวรถนะครับแล้วก็แนะนำว่าในสนามไหนเนี่ยฟาร์มเงินได้เท่าไหร่นะครับโดยที่วันนี้เนี่ยผมจะมาใช้เทคนิคของผมเลยการฟาร์มของผมเนี่ยฟาร์มยังไงนะฮะสำหรับผมนะผมจะมาที่สนามสีม่วงตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เลือกเป็นสนามไฮเวย์นะฮะโดยที่สนามไฮเวย์นี้ครับเป็นสนามที่แนะนำเลยนะครับโดยสนามไฮเวย์เนี่ยต้องเลือกเป็นสามรอบนะฮะซึ่งรายการขับเนี่ยผมก็เคยสอนไปแล้วนะฮะโดยที่รายการขับในคลิปเก่านะครับตรงโค้งต้นไม้เนี่ยผมจะให้ทำการเบียดเข้ามาในเลนในนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง map เนี่ยได้อัปเดตตัวยางมาใหม่จะทำให้รถนั้นเกาะถนนขึ้นโดยที่การเข้าโค้งของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเบียดเข้าไปขนาดนั้นก็ได้นะครับโดยที่ในรอบนี้เนี่ยตัวรถที่เราใช้นะครับก็จะไม่มีความเร็วสูงเท่าตัว เอส เอส เค ที่เคยฟาร์มนะฮะโค้งต่อไปครับนั่นก็คือโค้งต้นไม้นั่นเองการเข้าโค้งเนี่ยก็ให้ชิดวงในเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้เบียดเข้าไปขนาดที่เราจะต้องไปเฉียดต้นไม้แล้วก็หลุดออกจากถนนไปนะครับเพราะว่าถ้าเราเบียดไปขนาดนั้นเนี่ยตัว checkpoint เนี่ยอาจจะหลุดได้นะฮะซึ่งความเร็วอยู่ที่สามร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเมื่อวิ่งครบสามรอบแล้วจะอยู่ประมาณสองนาทีกว่าๆเลยนะครับถือว่าต่อรอบเนี่ยถ้าเราฟาร์มเนี่ยตกประมาณรอบละแสนนะฮะโดยที่มีอีเวนต์เข้ามาช่วยเสริมเนี่ยก็จะได้รอบละสองแสนเลยนะฮะส่วนสำหรับคนที่มีคูณสองนะครับมันก็จะคูณเงินเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับคือการขับฟาร์มอย่างเงี้ยครับคิดว่าวิธีอย่างเงี้ยเนี่ยเราได้เงินไวมากๆเลยนะครับมันอาจจะดูเสียเวลานะครับแต่เมื่อเทียบกับการที่เราไปขับรถเล่นวนทั้งเมืองอย่างเงี้ยครับในส่วนการขับในสนามแบบนี้เนี่ยจะได้เงินเยอะมากกว่ามากๆเลยนะฮะ โดยที่ตอนนี้นะครับผมก็ขับจบมาที่สองนาทียี่สิบหกวินาทีนะฮะซึ่งเป็นเวลาที่สัมพันธ์กับรถคันนี้นะครับเพราะว่าระยะทางเนี่ยค่อนข้างไกลนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยความเร็วอ่ะไม่ได้สูงมากนะครับสำหรับคนที่ถามเข้ามานะครับว่าทำไมความเร็วของผมเนี่ยถึงไม่เท่ากับความเร็วท่านผู้ชมนะฮะผมเนี่ยได้เคยบอกไปแล้วนะครับว่าความเร็วของผมเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะโดยที่บางคนที่เข้ามาเล่นแบบนี้ใหม่ๆเนี่ยความเร็วเนี่ยจะยังเป็นไมล์ต่อชั่วโมงนะครับซึ่งความเร็วทั้งสองค่าเนี่ยตัวรถเนี่ยความเร็วจะเท่ากันนะครับแค่ตัวเลขไม่เหมือนกันเท่านั้นเองเรามาขับเทียบกันทั้งสองคันนะครับรถเนี่ยจะวิ่งความเร็วเท่ากันเลยนะฮะ แต่แค่ตัวเลขเนี่ยไม่เหมือนกันโดยที่วิธีการเปลี่ยนนะผมก็ได้เคยบอกไปนะว่าให้เรามาที่ฟันเฟืองด้านบนข้างเงินตรงนี้นะฮะและให้เราเลื่อนมาด้านล่างตรงนี้นะครับเราจะเห็นคำว่า speed unit นะฮะโดยที่ speed unit เนี่ยก็จะมีสองค่านะครับก็คือ เอ็ม พี เอช แล้วก็ เค เอ็ม เอช นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เปลี่ยนนะครับมันจะเป็นสีน้ำเงินตรงที่ เอ็ม พี เอช ตรงนี้ครับค่าตัวเลขเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะฮะและถ้าเมื่อเราเปลี่ยนมาเป็น เค เอ็ม ทับ H ตรงนี้นะครับค่าตัวเลขของความเร็วรถเนี่ยจะเพิ่มขึ้นครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับระหว่าง เอ็ม พี เอช กับ เค เอ็ม เอช นะฮะโอเคตอนนี้นะครับผมก็ได้เปลี่ยนค่าเป็น เอ็ม พี เอช เรียบร้อยแล้วครับซึ่งค่านี้เนี่ยจะเป็นค่าเริ่มต้นสำหรับคนที่เข้ามาเล่นใหม่เลยครับเดี๋ยวเราไปดูใน stat ของรถละกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะโดยที่ stat ของรถตอนนี้นะครับตัวเลขเนี่ยตัว speed เนี่ยได้เปลี่ยนมาแล้วนะฮะจากตอนแรกเนี่ยจะอยู่ประมาณสามร้อยหกสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยตอนนี้เนี่ย speed unit ลดลงมาอยู่ที่สอง ร้อยยี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ top speed ของคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงนะฮะ แต่เมื่อเราทำการเปลี่ยนค่านะครับเป็นค่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเทียบกันนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนค่าเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะฮะ จะเห็นได้ว่าความเร็วของตัวรถเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น สามร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ โดยที่ทั้งสองค่านะฮะไม่ต้องกังวลครับ ความเร็วรถมันเท่ากันนะฮะ แค่หน่วยการวัดความเร็วเนี่ยไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะฮะว่าเมื่อเราฟาร์มเงินในสนามสีม่วงนี้นะฮะ เงินจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะฮะ แล้วก็ผมจะแนะนำในส่วนที่ผมเพิ่มเข้าไปในการขับในสนามนี้นะฮะซึ่งตอนนี้นะครับเงินของผมเนี่ยมีอยู่ที่ สิบสามล้านเจ็ดแสนสองหมื่น เราตีไปสักประมาณ สิบสามล้านเจ็ดแสนสามหมื่น นะฮะ และถ้ายิ่งมีเพื่อนมาขับด้วยนะฮะ ก็จะยิ่งเป็นการ challenge กันไปอีกแบบหนึ่งเลยครับ ทำให้เรานะครับจะได้เงินเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะฮะ ถ้ามีคนมาแข่งด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถขับมาด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ ความเร็วของเราเนี่ยจะคงที่นะฮะ ให้อยู่ประมาณ สามร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เวลาเข้าโค้งกว้างๆแบบนี้ครับ แล้วก็เลี้ยวเนี่ยให้ค่อยๆแตะเข้ามานะฮะ อย่ากดค้างไปเลยครับ แต่ถ้าโค้งตรงนี้นะครับ โค้งต้นไม้เนี่ยให้เราสามารถกดค้างได้เลยนะ โดยที่การขับของผมนะครับ เมื่อเราเข้าเส้นชัยมาแบบนี้นะฮะ ผมจะวนเพิ่มไปอีกสองรอบนะครับ ที่ผมวนเพิ่มอีกสองรอบนะครับ จะทำให้เงินเนี่ยขึ้นไปอีกหนึ่งแสนเลยนะฮะ ให้เราขับวนมาเรื่อยๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมมีเงินอยู่ที่ สิบสี่ ล้านแล้วครับ จากตอนแรกเรามี สิบสามล้านเจ็ดแสนสามหมื่นนะครับ ตอนนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก สามแสนเลยนะฮะ แล้วก็เมื่อเราขับวนเพิ่มมาอีก สอง รอบแบบไม่หยุดพักเนี่ย จะทำให้เงินของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งแสนเลยครับ สรุปแล้วเนี่ยเราต้องขับวนถึง ห้า รอบ แต่ว่าเงินเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมา สี่แสนกว่าๆเลยนะฮะ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย